5 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกระดูก ชีวะเล่าไปเรื่อย ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ กระดูกนั้นเป็นอวัยวะในระบบค้ำจุนร่างกายครับ ซึ่งในร่างกายของเราจะมีทั้งกระดูกอ่อนแล้วก็กระดูกแข็ง กระดูกอ่อนอย่างเช่นที่หูที่จมูกหรือว่าตามข้อต่อต่างๆ ส่วนกระดูกแข็งนั้นก็จะแบ่งออกเป็นส่วนกระดูกแกน แล้วก็กระดูกระยางครับ กระดูกแกนก็นับตั้งแต่กะโหลกของเราจนถึงลำตัวของเรา ส่วนกระดูกระยางก็คือพวกแขนขาของเรานั่นเองครับ เรื่องน่ารู้เรื่องที่ 1 กระดูกส่วนที่หักบ่อยที่สุด เราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงวัยนะครับตามสถิติแล้วถ้าเป็นในช่วงวัยเด็กเนี่ยกระดูกส่วนที่หักบ่อยมากก็คือกระดูกส่วนปลายแขนหรือปลายนิ้ว แล้วก็กระดูกส่วนข้อศอกครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยแขนขาก็ยังไม่แข็งแรงนะครับ กระดูกส่วนนี้ก็จะหักง่ายที่สุดสำหรับในวัยผู้ใหญ่นะครับ ตามสถิติแล้วกระดูกส่วนที่หักมากที่สุดก็คือกระดูกขาครับ เพราะว่าในวัยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีการออกกำลังกาย กระดูกส่วนขาส่วนหน้าแข้งรวมถึงส่วนไหปลาร้าก็จะหักบ่อยมากที่สุดครับสำหรับในวัยสูงอายุนะครับ ในผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหากระดูกพรุนครับ ซึ่งคนที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยก็มักจะล้มบ่อยครับ ซึ่งเมื่อล้มแล้วก็จะทำให้กระดูกส่วนสะโพกนั้นหักมากที่สุดนั่นเองครับ เรื่องที่ 2 กระดูกส่วนที่สั้นที่สุดและยาวที่สุด กระดูกที่สั้นที่สุดอยู่ในหูของเราครับ คือในหูของเราจะมีกระดูก 3 ชิ้นเพื่อขยายสัญญาณเสียงครับ และกระดูกชิ้นที่สั้นที่สุดนั้น คือกระดูกลูกโกลน ซึ่งอยู่ในหูของเรา มีความยาวเพียง 3 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนกระดูกที่ยาวที่สุดก็คือกระดูกต้นขาของเราหรือ femur ครับ กระดูกส่วนนี้อาจจะยาวได้ถึง 48 เซนติเมตรเลยครับ เรื่องที่ 3 กระดูกที่แข็งแกร่งที่สุดในร่างกาย กระดูกที่แข็งแกร่งนั้นก็คือกระดูกส่วนที่หนา แล้วก็มีความแข็งแรงสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงครับ ก็คือกระดูกส่วนต้นขาหรือ femur ครับ กระดูกส่วนนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 30 เท่าของน้ำหนักตัวเราเลยครับ เรื่องที่ 4 กระดูกหักแล้วต่อได้ไหม กระดูกนั้นเป็นเนื้อเยื่อที่สามารถแบ่งเซลล์ได้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการหักหรือมีการบาดเจ็บคุณหมอก็จะดามเอาไว้ เพื่อให้ทรงเนี่ยมันไม่ขยับเขยื้อนไปมา และทำให้เซลล์บริเวณนั้นมีการแบ่งเซลล์ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ครับ เพราะฉะนั้นการที่น้องๆใส่เฝือกเนี่ยก็คือการที่เราดามกระดูกไว้เพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนนั่นเอง แล้วพอกระดูกเชื่อมตัวเสร็จก็จะถอดเฝือกออกได้ครับ เรื่องที่ 5 กระดูกเป็นแหล่งสร้างเม็ดเลือด แล้วน้องเชื่อไหมว่าเลือดสร้างจากกระดูกครับ คือกระดูกของเราจะมีเนื้อเยื่อหลักๆอยู่ 2 ชั้น เนื้อเยื่อชั้นนอกเป็นเนื้อเยื่อที่หนาแล้วก็สร้างความแข็งแรงเรียกว่า compact bone นะครับ ส่วนเนื้อเยื่อชั้นในเป็นเนื้อเยื่อที่มีรูพรุนเหมือนฟองน้ำเขาจึงเรียกว่า spongy bone ไอ้ส่วน spongy bone นี่แหละเป็นแหล่งสร้างเม็ดเลือดครับ เพราะว่าเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดหรือสเต็มเซลล์นะอยู่ในส่วนนี้ครับ พอเวลามีการสร้างเม็ดเลือดใหม่ๆขึ้นมา ก็จะถูกส่งมาตามเส้นเลือดครับ แสดงว่ากระดูกของเรามีเส้นเลือดแทรกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นกระดูกส่วนในหรือ spongy bone นี่แหละเป็นแหล่งสร้างเม็ดเลือดของเราครับ และนี่คือ 5 เรื่องว้าวเกี่ยวกับกระดูก และถ้าน้องๆอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกระดูกอีก ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใน EP หน้าจะมาพูดกันเรื่องสิ่งที่ทำให้เราแก่ ติดตามชมกันนะครับ